ปกติสมองของเราจะไม่ได้ทำงานในช่วงเวลาที่เราหลับ เวลาที่เราหลับ จิตวิญญาณภายในจะทำงาน เช่น ฝัน ดังนั้นถ้าเราตื่นมาในช่วงเวลาที่จิตวิญญาณทำงาน คือช่วงเวลาตีสาม เราจะทำงานควบคู่ผสมผสานไปกับจิตวิญญาณ ช่วงเวลานี้เราเรียกว่า Magic Moment ในตัวของมนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเองอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือ จิตสำนึก ส่วนนี้พวกเราทุกคนคุ้นเคยกันดี เพราะมันปรากฏกับเราตลอดเวลาอยู่แล้ว มันเป็นจิตส่วนที่เราใช้ในการควบคุมร่างกาย ขณะที่รู้สึกตัว หรือยังตื่นอยู่ ไม่ว่าเราจะทำอะไรล้วนต้องผ่านการทำงานของจิตสำนึกนี้ทั้งสิ้น และส่วนที่สองเป็นตัวตนที่เขาจะไม่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจน พูดง่ายๆคือ ตราบใดที่เรายังใช้จิตสำนึกอยู่ จิตส่วนนี้จะไม่มีทางปรากฏตัวออกมา เพราะเขาเป็นตัวตนเหมือนกัน บางคนเรียกส่วนนี้ว่าจิตใต้สำนึก บางคนเรียกว่าจิตไร้สำนึก บางคนอาจจะเรียกว่าจิตเหนือสำนึก แต่ไม่ว่าจะเรียกว่าอะไร เราถือว่ามันคือสิ่งเดียวกัน ซึ่งจะถือว่า เขาคือตัวตนแก่นแท้ของเรา ในปรัชญาทางซีกตะวันออกของเรา จะเรียกสิ่งนี้ว่า จิตวิญญาณ ซึ่งตัวจิตวิญญาณนี้จะเปรียบเสมือนเป็นเจ้าของตัวตนของเรา โดยที่จิตสำนึก จะทำหน้าที่เป็นเพียงตัวแทนของจิตวิญญาณอีกที เป็นแค่เป็นผู้ทำหน้าที่ทุกอย่างทางกายภาพ แทนจิตวิญญาณเท่านั้น ส่วน Perfect Moment คือสภาวะที่ถาวรกว่า Magic Moment บางคนเข้าถึงสภาวะ Perfect Moment ได้ ด้วยโศกนาฏกรรม บางคนอาจจะต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจจะกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว อาจจะกลายเป็นคนไม่ปกติ พิการ ทุพพลภาพ หรืออาจจะตกอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่บีบคั้น จนต้องปฏิวัติความคิดตัวเองครั้งใหญ่ เพื่อก้าวไปสู่สภาวะที่ทำให้เราต้องยอมรับ เข้าใจและสามารถมีความสุขไปกับมันได้ ไม่มีเรื่องใดเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะทุกๆเรื่องที่เกิดขึ้น ล้วนมีคุณค่าและความหมายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เพียงแต่เราจะมองเห็นมันหรือไม่เท่านั้น ในเมื่อมีบางสิ่งบางอย่าง จงใจกดดันและบีบคั้น ให้เราต้องจนมุม ต้องยอมจำนน จนกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกขานกันว่า โศกนาฏกรรม เพื่อในที่สุดมันจะพาเราไปสู่การค้นพบคุณค่าและความหมายของการมีชีวิตอย่างแท้จริง วันนี้เรายังมีเวลา มีโอกาส เรายังมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ เรายังมีเรี่ยวแรงที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ให้เกิดเป็นคุณค่าและความหมายต่อผู้คนบนโลก เราจะรีรอให้เหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น แล้วค่อยตัดสินใจ หรือเราจะตัดสินใจเลือกเดี๋ยวนี้ ก่อนที่มันจะเกิด การเป็นอย่างที่คุณเป็น คือการที่เราสามารถเป็นจิตวิญญาณที่มีอัตลักษณ์ เราทุกคนแบ่งตัวเองออกมาจากพระเจ้า มีคุณสมบัติทุกอย่างเหมือนพระเจ้า สมมติว่าพระเจ้าเป็นคุกกี้ชิ้นใหญ่ๆ แล้วปิแบ่งตัวออกมาเป็นชิ้นเล็กๆ ซึ่งขนมชิ้นเล็กๆเหล่านั้น ก็ยังคงมีคุณสมบัติ คือรสชาติ สี กลิ่น เหมือนกับชิ้นใหญ่ทุกประการ พระเจ้ามองเห็นทุกการกระทำของเรา ผ่านดวงตา ผ่านการสัมผัส ผ่านจมูก ผ่านลิ้น และผ่านหูของเรา เงื่อนไขข้อเดียวที่จะทำให้เราสามารถสื่อสารหรือได้ยินสิ่งที่พระเจ้าพูด เราจะต้องสั่นสะเทือนจิตสำนึกของเรา ให้เป็นความรักให้ได้ตลอดเวลา